อยู่ที่นี่นานยังครับ
อ๋อสิบสี่ปีแล้วจ้า
ว้าว
จ้ะ
โอเคครับ
พาแฟนไปกินส้มตำกันนี่
รู้รู้ได้ไงว่าเป็นแฟนรู้ได้ไง
ผมเดินเข้าไปข้างในได้แป๊บเดียวนะครับทางพนักงานเนี่ย หรือว่าเป็นสวัสดีครับเช้านี้ที่นูมีอา นิวคาลิโดเนียนะครับเนาะก็ตื่นเช้ามาผมกับเดวิดนั่นเองก็ไปกินอาหารเช้านะครับของโรงแรมนะครับ ครั้งนี้เราก็พักที่โรงแรมเลอเมริเดียนนะครับ
Yes, or the fruit, tropical fruit.
I've got some different bread. This is banana jam. I like banana jam.
Really? Banana jam?
Yes. I've never had uh, banana jam since being in Fiji or somewhere like that. I think the croissants should be a bit bigger, yeah. They look like the ones we get in Thailand.
Make it like mini, it's easy.
They look right inside though. They look actually like proper ones inside, not like the...
Yeah.
They're just bread shaped.
Bread shape.
<laughs> Although the weather is pretty perfect.
Yeah.
It looks very nice. Fish in here.
There's a lot of fish.
Yeah, it didn't look quite as nice as this last night.
No,
It was very dark.
It's so dark.
There was no lights really.
You need to have a torch to walk. But look at
นั่นแหละครับก็พามาเดินบริเวณรอบๆของอ่าบริเวณหน้าหาดของโรงแรมนะ ตรงนี้นะครับที่ผมซูมเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารที่เรามากินของวันก่อนนั่นเองนะครับ ช่วงบ่ายหนึ่งนี่แหละเดวิดก็ชวนผมไปเที่ยวรอบๆใกล้ๆนะครับ ไม่ไกลจากโรงแรมเท่าไหร่เนาะก็เป็นครั้งแรกของผมนะที่แบบว่าขับรถคนละฝั่งของประเทศไทยนะครับ เป็นคนละฝั่งของออสเตรเลียเนาะก็คือแบบตื่นเต้นอยู่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยขับนะครับ ก็มาข้างบนก็จะเป็นวิวนะครับ ทะเลเนาะสวยมากนะครับทุกคน
Yes, that's the outer reef. So they have a barrier reef. It's the second largest barrier reef in the world after the Great Barrier Reef in Australia. Yeah. I don't think we were doing any dirt roads now.
No, for our car, not possible.
เราทั้งสองคนก็เที่ยวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตอนประมาณสักช่วงบ่ายสองนั่นแหละ ก็ผมมาบอกเดวิดว่าอยากเห็นซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่นะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
Yeah, November. <laughs> And they got, yeah, Christmas. I'll show you a little bit.
Casino Santa Maria.
Yeah.
ผมเดินเข้าไปข้างในได้แป๊บเดียวนะครับ ทางพนักงานเนี่ย หรือว่าเป็น security ของห้างนะครับ บอกว่าห้ามถ่ายรูปเนาะ ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Pocket Wi-Fi นะครับ ที่เราไปเช่ามานะครับ จากที่เรา ตอนที่ออกมาจากสนามบินใช่ไหมครับเนาะ เครื่องนี้ใช้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าซื้อซิมที่เนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ เราก็เลยเช่าทั้งหมดก็คือ ห้า วันใช่นะครับ แชร์ทั้งหมด สอง เครื่องเนาะ ก็คือแบบใช้ได้สะดวกเลยนะครับ
Here anyway, I use hotel Wi-Fi. So this just keep charging.
I made some tea. That one's mine, that's Earl Grey. I put milk in mine, you don't want milk.
No.
That one's yours, English breakfast.
ขนมหวานที่เราซื้อมาตอนที่เราไปห้างนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นบรรยากาศของห้างเลยนะครับ แล้วสินค้าหรือว่าพวกของกินของใช้เนี่ย ส่วนมากนะครับก็จะนำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะครับ พวกชีส พวกเนื้อ พวกไวน์ พวกอาหารต่างๆนั่นแหละ ฝรั่งเศสนะครับ ก็มีบ้างนิดหน่อยๆที่แบบว่านำเข้ามาจากนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาของเค้กนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
fourteen dollars. Ah, there, you see, it opens like that. So it's a very nice big piece, piece of cake. So they put it in a lovely box. Here, on you try piece.
Yeah. Oh, it's fluffy.
Mm, it's very light.
เนี่ยครับทุกคนผมลองกินเป็นช็อกโกแลตมูสนะ รสชาติอร่อย อร่อยมาก ติดใจเลยแหละ
Just like tiramisu.
Mm, very nice cake.
It looks tiramisu.
อยู่ที่นี่นานยังครับ
อ๋อสิบสี่ปีแล้วจ้า
โอเคครับ
พาแฟนไปกินส้มตำก็มี
รู้รู้ได้ไงว่าเป็นแฟนรู้ได้ไง
C'est pas mal, c'est sympa, hein?
Small.
I want to eat something fry.
นี่นี่อยู่ตรง Open Right
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ตุกจ้า
เอาชื่อตุ๊กชื่อชื่อร้านตุ๊กเนาะใช่ไหม
ตุกตุกคุยซิน
ตุ๊กตุ๊ก <laughs> โอเค อยู่ที่นี่นานยังครับ
อ๋อสิบสี่ปีแล้วจ้า
ว้าว นั่นแหละครับ ขายทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ขายเป็นอาหารน่ะแบบของทอดจ้า
อันนี้คือ ผู้ช่วยหรือว่ายังไงครับ
จ้าเป็นผู้ซอยเป็นหมูมาซอยขายจ้า
อ๋อ โอเค โอเค
อย่าบอกนะโจเฮ็ดไอ ช่อง
ช่องใช่
ขาดขาด
<laughs> อันนี้ใช่ไหมครับ
จ้า Open Rider ถามอยู่โรงแรมก็ได้อาหารมีสุย่างลาบเป็ดลาบหยังแซ่บต้มยำหยังแซ่บ
โอเค โอเคครับ โอเค โอเคครับ
พาแฟนไปกินส้มตำก็มี
รู้รู้ได้ไงว่าเป็นแฟนรู้ได้ไง <laughs> โอเค
เอาไปโชคดีจ้า
โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
นั่นน่ะดีใจได้พ่อคนบ้านเขา
ใช่ครับเหมือนกัน นี่ครับร้านร้านไทย ช่วงประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับ เราก็ไปหาอะไรกันกินเนาะ เนี่ยครับก็จะจะมีป้ายแบบว่าเขียนเป็นแบบว่า danger นะ แถวนี้ก็จะแบบว่าถ้าใครว่ายน้ำเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า อ่าเขามีปลาฉลามนะครับ แต่เหมือนว่าเขาปิดชายหาดตรงนี้นะไม่ให้คนว่ายนะครับ ก็เดินไปนิดหน่อยๆนั่นแหละ ไปหาอะไรกินนะครับ ผ่านหลายร้านอยู่นะ บรรยากาศของวันนั้นนะครับ ก็มาเจอร้านไทยนะครับ ที่จริงอ่ะเราจะมากินอ่ะวันก่อน แต่ วันนั้นร้านปิดนะ ก็เลยมากินคืนนี้นะครับ ก็สั่งมาทั้งหมด สาม อย่างครับ มีข้าวผัดกุ้งนะครับ มี อ่าแกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับ เล็กอย่างนึงก็คือผัดเผ็ดปลาหมึก ต้องบอกก่อนว่า อ่าสั่งเป็นรสชาติไทยนะ เพราะว่าผู้คนหรือว่าผู้คนที่อาศัยที่เนี่ยเขาไม่ค่อยกินเผ็ดกันเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็บอกว่า อยากสั่งแบบรสชาติไทยเลยนะครับ ทางเจ้าของร้านเป็นพี่คนไทยนะครับ ก็ทำให้แบบรสชาติไทยเนาะ แต่อ่า พี่ผู้ชายอีกคนหนึ่งก็เป็นอ่า คนเวียดนามนะครับ เวียดนามฝรั่งเศสเนาะ พูดภาษาฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ ก็อร่อยทุกอย่างครับทุกคน หลังจากนั้นครับเราทั้งสองคนก็กลับมาห้องนะ เพราะว่าวันนี้ก็เหนื่อยนะครับ นั่นแหละก็เป็นอีกวันหนึ่งของเรานะครับ ที่เมืองนูมีอะนะครับ นิวคาลิโดเนียนั่นเองนะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เราก็เดินทางกลับไปที่ออสเตรเลียนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย Have a good night ขอบคุณที่แวะมาชมคลิปนี้ครับ